สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรามาพบกับฝูงเขาแกะอลังการเลยครับผม กองใหญ่ๆงานกอทั้งหมดเลยนะครับผม <coughs> สำหรับใครที่กำลังมองหากล้วยไม้ป่านะครับผมที่เลี้ยงง่าย ทนแดด ดอกหอม นะครับผม สามารถปลูกได้ทุกพื้นที่ของประเทศไทยเหนือกลางอีสานใต้ นะครับผมปลูกได้หมดนะครับผมเอาไปเกาะต้นไม้นะครับผมหรือเอาไปใส่กระถางปลูกก็ได้วัสดุปลูกเป็นกาบมะพร้าวสับนะครับผมเป็นพืชอิงอาศัยไม้รากอากาศช่วงแรกๆอาจจะใส่ปุ๋ยนะครับผมเร่งรากป้องกันเชื้อราหน่อยนะครับผมปุ๋ยเกล็ดที่ผสมน้ำนะสูตร20 20 20 สูตรเสมอนะครับผมผสมน้ำฉีดพ่นอาทิตย์ละ1ครั้งนะครับผม วันนี้เขาแกะบลูของเรานะครับผมมาจัดโปรโมชั่นช่วงสงครามมีจัดเป็นชุดเป็นงานกอทั้งหมดใครที่สนใจนะโทรมานะครับผม add ไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 ได้เลยวันนี้เรามีทั้งหมด1ชุด2ชุด3ชุด4ชุด5ชุด6ชุด7ชุดมีทั้งหมด8ชุดนะครับผมมาเริ่มชุดที่1เลยสำหรับเขาแกะบลูนะครับผมเขาแกะบลูชุดที่1ชุดที่1เขาแกะบลูมีงาน1กอ1กอใหญ่เลยแบบนี้นะครับผม สวยมาก ดูข้างหลังเป็นแพรเลยนะครับผมมีเกือบ20ยอดเลยนะครับผมชุดที่1 1กอ แล้วผมให้หนวดพรามไปด้วยหนวดพรามก็เป็นกอแบบนี้นะครับผมสำหรับชุดที่1ชุดที่ 1,400 บาทรวมส่ง ชุดที่ 1,400 บาทรวมส่งเขาแกะบลู1กอใหญ่แล้วก็มีหนวดพรามไปด้วย1กอนะครับผมใครอันนี้ได้2 in 1 เลยชุดที่ 1,400 บาทรวมส่ง นะครับผมสำหรับเอื้องเขาแกะบลูมาต่อชุดที่2เลยนะครับผมชุดที่1มีหนวดพรามด้วยนะชุดที่2มี2กอนะครับผมมี1กอ นะครับผมดูดอกเก่าเขาดูฝักเก่านะครับผมงานเป็นแพรสมบูรณ์เลยนะครับผมนะครับให้ดูไกลด้วยว่าเป็นกอสวยใหญ่อันนี้กอที่1นะครับผม กอที่2นะครับผม กอที่2ชุดที่2นะครับผมให้ราคาแค่ 1,200 บาทรวมส่ง 1,200 บาทรวมส่งราคาจะแตกต่างกันไปนะครับผมอันนี้เป็นงานกอนะชุดที่ 2,200 บาทรวมส่ง มาต่อชุดที่3ชุดที่3ของเรานะครับผมชุดที่3ของเรา มี1 2 3นะครับผม แล้วก็ 4 กอใหญ่ 4 5 แบบนี้ ชุดที่ 3 ของเรามีดอกนะครับผม มีกอใหญ่ด้วยนะครับผมกอใหญ่แล้วก็กอเล็กแบบนี้ ชุดนี้ผมขายแค่1,000เดียวพอ1,000 บาทรวมส่งชุดที่ 3 ชุดที่มีดอก 1,000 บาทรวมส่งนะครับผม ตามนี้เลย 1,000 บาทรวมส่งนะครับผมชุดที่ 3 มาต่อชุดที่ 4 เลย นะครับผมชุดที่ 4 มี 1 กอ 2 กอ 3 กอใหญ่ ชุดที่ 4 ก็ 1,000 บาทรวมส่งเหมือนกันนะครับผมชุดที่ 4 ก็ 1,000 บาทรวมส่งเหมือนกัน งานกอเป็นแพรอลังการเลยนะครับผมเนี่ยครับผม3กอแล้วมี2กอเล็กแล้วก็1กอใหญ่ ชุดที่ 4 ก็ 1,000 บาทรวมส่งเหมือนกัน ดูความสดเลยครับ ดูความสดอลังการนะครับผมอลังการมาก ชุดที่ 5 มาต่อชุดที่ 5 เลย มี1กอ นี่ครับ1กอ2กอโอ้โหกอนี้แบบหนามาก ประมาณ15ยอดเลยอะ2กอ3กอ ชุดที่5นะครับผมก็ 1,000 บาทรวมส่งเหมือนกัน ชุดที่ 5 ก็ 1,000 บาทรวมส่งเหมือนกัน มาต่อชุดที่ 6 เลย ชุดที่ 6 ของเรา มี1กอ โอ้สวยเลยนะคะกอนี้ใครสนใจโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 ได้เลยนะครับผมเขาแกะบลูดอกหอม อันนี้ชุดที่เท่าไหร่เนี่ยนะชุดที่ 1 2 3 4 5 ชุดที่ 6 มี1กอ2กอ ชุดที่ 6 เยอะจัง3กอ4กอ5กอโอ้โหเป็นแพรเลยครับ5กอดูความเขาแกะ บูใบช้างนะครับผมมี5กอชุดที่ 6 ชุดที่